สวัสดีแล้วนะครับผม สวัสดีนายพรานทุกๆ คนแล้วนะครับ มาล่าผึ้งกันแล้วนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ มันลงตอมไฟอยู่รังนึง ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวจะไปชี้รังที่ผมเจอไว้นะครับ หนึ่งรัง แล้วก็ไม่รู้อยู่ไหนที ไปหากันก่อนแล้วนะครับ เสียงว่ารังงามอยู่ รังใหญ่ ทำกบมาอันใหญ่เลย นี่ครับผม เม็ดกว่าๆ เลยกบ เหมือนเดิมนะครับ กบทำมาบ่อยมาก พามาจากบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมีทุกวันนะครับ ถ้าเหมือนมาทำจากในป่านี่ เชื้อที่จุดไฟยากนะครับ กลัวมันเปียก เดี๋ยวเราไปแลผึ้งกันก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ระหว่างก่อนไปจับผึ้งก็ต้องเดินมองซ้ายมองขวามาเพื่อเจอรังเลยนะครับเพื่อนๆ เดินกันไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ เป็นป่า ป่าแก่นะครับเพื่อนๆ ป่าลึก ต้นไม้ใหญ่ๆ เพนะครับ ดอกไม้ก็นานาชนิดนะครับ ดอกไม้เยอะครับในป่าแบบนี้ ส่วนผึ้งจะมีน้ำหวานเยอะไม่เยอะนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรังนะครับ แต่ละรัง บางรังตัวใหญ่ครับ ไม่มีน้ำหวานนะครับ บางรังรังเล็กก็น้ำหวานเยอะ แต่รังใหญ่มันดีหวานะครับ มีโอกาสได้น้ำเยอะหวารังใหญ่ๆ นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งเพนะครับเพื่อนๆ ที่พี่ผมบอกผึ้งน่าจะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้เลย ต้องเดินอ้อมไปตากวนโน้นนะครับ ต้องเดินไปทางเส้นทางนี้เลย ที่กันก่อน ไปแลผึ้งกันก่อนครับผม ยังไม่เห็นทีนะครับว่ารังเท่าไหน อากาศครึ้มๆ นะครับวันนี้ ฝนตกทุกวันนะครับ วันนี้บ้านผมที่ตรังนะครับ สูงๆ เพเพื่อนๆ นะ ต้นไม้ ไอ้แดงต้นๆ โอเค ไปกันเรื่อยๆ ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ มาถึงไม้ผึ้งนะครับ นี่ครับ เครื่องไม้อยู่ ชื่อแล้ว โดนผึ้งอยู่ด้านบน แต่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่สูงนะครับ อยู่นิดเดียว ตรงนี้พอเห็นลางๆ นะครับเพื่อนๆ อยู่ต้นสะตอนนะครับ นี่มีหัวหน้ามงๆ นิดนึง น่าจะประมาณ 3-4 โลได้นะครับ รังสวยอยู่ครับผม เม็ดกว่าๆ ผึ้งกำลังเต็มพอดีนะครับ น่าจะตอดเที่ยวแรกไปแล้ว กำลังตอดเที่ยวสอง ผมถ่ายไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็กระดึบขึ้นไปนะครับ ไม่ตอกต่อยนะครับ ขี้เกียจตอกตอนนั้น ถ้ากระดึบได้ผมกระดึบนะครับ ถ้าไม่สูงเกินไป โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่รังผึ้งนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ ต้องเอาไป ตรงด้านหลังไม่ใช่แต่เลยนะครับ ขึ้นมาตึ้งนี่มาอุมา นี่มาดู บุกกันนะครับ โอ้ด้วย หัวน้ำปิดตาสวย สู้จะได้ขึ้นมาตึ้งแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ครับผมคนหัวน้ำ ปิดตา ก้าวชั่วเลย ตูน เต็มตะกักตอดไปรอบนึงมันที่ผมบอกนะครับ ไอ้ตอน โอเค ใหญ่กึกกึกครับผม น่าจะประมาณเม็ด3 เม็ด 4นะครับตรงนี้ ตัดครับเพื่อนๆตัดกันครับผม ไม่รู้มีตีเฟ้นกลองไม้นะครับเดี๋ยวผมเอามุ้งก่อน บนกันมากครับ ทำเวลานิดนึง โอเค ครับเพื่อนๆ อีตัวละคนนะครับ เกสรพึ่งกับเพื่อนๆตัดนกวนกับตอนเล็กนะครับ เพื่อจะได้ไม่คุ้นครับโอ้น้ำว่านที่เราจะตัดนะครับ ต้องมาตัดน้ำว่านนะครับผม ตีผมว่าให้ตีสองรอบนะครับผมก็เลยเลือกน้ำว่านมานิดนึง ไปมาตีเดือนหน้าสักรอบนะครับ นี่ก็เดือนหน้านะครับเดือนวันนี้เดือนหน้าวันเอกนะครับลืมบอกเพื่อนๆนะครับ วันละเดือนห้านะครับสักรอบกันแล้ว ไม่จุตั้งครับเพื่อนๆ ต้องตัดช่องโคนนะครับ เดี๋ยวไม่จุ โอ้ไม่ไป ไม่ไหวก่อนนะแหกเลย กินไม่ออกครับเพื่อนๆไปตามที่ อยากจะตัดถึงโซ่คนนะครับแต่มันตัดยาก ยากเลยนะครับ โอเค โอเค เป็นตั้งในเลยนะครับ ไม่อยากแล้วกันนี่ เป็นกันมาไม่รู้ครับเพื่อนๆก็อยู่กับคนนำ คนที่สองครับผม น้ำพึ่งกับกักเลยครับเพื่อนๆจะถึงตั้งยัง คนที่สร้างครับผมเต็มครับ เกินกายนะครับตรงนี้ นอกตาพึ่ง ได้มาก็จะคิดนะครับ โอเค จะไปลงนะครับเพื่อนๆลำบากนิดนึงน้ำพึ่งเยอะ โอ้ยพลานของเรากีต้นด้วยนะครับเอากีต้นลบไปสักหรือเปล่า เพิ่งกินกัน โอเคครับเพื่อนๆ เสร็จภารกิจนะครับ ลงนะครับผม เอาจะโผล่น้ำหวาน นี่นะครับ เอาจะโผล่น้ำหวาน สวนเรือไว้นะครับ ไว้ประมาณรุ่นสักรอบแล้ว นี่ครับผม หัวน้ำเต็มนะครับ ตั้งลูกเล็กนะครับ นี่สอนเว้นไว้ด้วยนะครับ ลงมาเพื่อนๆ กักเอาเนี่ย กักแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ จับมาเสร็จแล้วนะครับ หัวน้ำสวยมาก ปิดตา ปนเครื่องตั้งมานิดนึงนะครับ แต่ตั้งลูกไม่ใหญ่นะครับ ตั้งลูกเล็ก น่าจะประมาณ 7 กิโลได้นะครับ 7-8 กิโล ประมาณ 6 ขวดองนะครับ 6-7 ขวดองหนึ่งนะเนี่ย สวยๆ แล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับผม นี่ครับเพื่อนๆ กันเสร็จแล้วนะครับ รังนี้ได้ 6 ขวดกับประมาณ 1 เบนนะครับ 6 ขวดครึ่งนะครับ สีสวยครับผม น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับ นี่ครับสวยมากเลย กึกๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ลุ้นกันเลยรอบที่สองว่าอยู่ไม่อยู่นะครับ ถ้าอยู่ต่อน่าจะได้ ผมว่าอาจจะเยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ แต่ส่วนมากจะเยอะกว่านะครับ รอบสอง คอยลุ้นกันแล้วนะครับ